ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเพิ่มหัวใจหรือว่าเพิ่มยอดไลค์คลิปวิดีโอ TikTok ของเรานั่นเองนะครับจะมีวิธีขั้นตอนยังไงเข้ามารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ SPESMM ไว้ใต้คลิปนะผมสำหรับใครนะผมที่ดูผ่านคลิปช็อตคลิปเรียวนะผมก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงซ้ายมือเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะครับอ่าสำหรับใครนะผมที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือสมัครสมาชิกนะผมจะอยู่ขวามือด้านบนนะผมสมัครสมาชิก เพียงแค่กรอกชื่ออีเมล แล้วก็รหัสผ่าน สอง ครั้งนะครับ อย่าลืมที่คำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วยนะผมที่สำคัญเลยนะครับสำหรับใครนะผมที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะผมก็สามารถลงทะเบียนด้วยบัญชี Gmail ได้เลยครับ พอลงทะเบียนอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็กดเข้าสู่ระบบกันได้เลยครับ อ่าหน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะผมจะอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับ ส่วนด้านบนนะผมก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะผมให้เราไปเลือกตรงแพลตฟอร์ม TikTok ของเรานั่นเองนะครับอ่าเข้าไปที่หมวดหมู่นะครับผม อ่านี่ครับผมเพิ่มหัวใจนะครับ ในส่วนของบริการมีให้เลือกหลากหลายบริการเลยนะผมเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นอันที่สองแล้วกันนะครับ ก่อนสั่งซื้อนะผมก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายกันด้วยนะผมที่สำคัญเลยนะครับ ในส่วนลิงก์นะผมให้เราไปที่หน้าวิดีโอ TikTok ของเรานั่นเองนะครับ กด Copy ลิงก์มาเลย กดวางเลยนะครับ ในส่วนจำนวนนะผมก็คือจำนวนที่เราจะเพิ่มยอดไลค์หรือว่ายอดหัวใจของเราไปนั่นเองนะผมผมเอาสักหนึ่งร้อยหัวใจแล้วกันนะครับอ่าค่าใช้จ่ายเพียงแค่ ศูนย์จุดเจ็ด บาทเองเท่านั้นนะผมถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ พอตรวจสอบอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็กดส่งไปได้เลยครับ อ่าก็จะขึ้นหน้าต่างเขียวๆแบบนี้ผมได้รับคำสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้วนะผมส่วนนี้ก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะครับหรือว่าเข้าไปดูที่เมนูประวัติการสั่งซื้อได้ครับ สถานะก็ขึ้นผมว่ารอดำเนินการนะผมส่วนนี้เป็นอ่าบริการที่เราเพิ่งใช้ไปนะผมส่วนนี้เป็นอ่าคลิปวิดีโอ TikTok ของเรานั่นเองนะผมนี่จะเป็นค่าใช้จ่ายของเรานะผม ศูนย์จุดเจ็ด บาทนะครับอ่าตรงนี้เป็นปริมาณที่เราเพิ่มยอดไลค์ไปนั่นเองนะผมหนึ่งร้อยไลค์นะครับ อ่าสำหรับใครนะผมที่ยังไม่ได้เติมเงินหรือว่ายังไม่มีเครดิตนะผมเข้าไปที่เมนูเติมเงินนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet นะผมสำหรับใครนะผมที่เติมเงินผ่าน คิว อาร์ Code นะผมได้รับโบนัสเพิ่มถึง ห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะผมเพียงแค่เติมเงิน หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะครับ True Money Wallet ก็มีเหมือนกันนะผมได้รับโบนัสเพิ่มถึง สองเปอร์เซ็นต์เลยนะผมเพียงแค่เติมเงิน หนึ่งพัน บาทเหมือนกันนะครับถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะครับ สำหรับใครนะผมที่มีปัญหาด้านยอดไลค์ไม่ขึ้นหรือว่าเติมเงินไม่เข้านะผมติดปัญหาต่างๆนะผมเข้าไปที่เมนูตัวช่วยเหลือนะครับเพียงแค่วางเลขออเดอร์ของเราลงไปพิมพ์ข้อความหรือว่าส่งรูปภาพหาแอดมินกันได้เลยครับหรือว่าจะแอดไลน์ตรงขวามือด้านบนนี้ได้ครับผมก็จะขึ้นสแกน คิว อาร์ Code มาแบบนี้นะครับแอดมินก็จะพร้อมตอบที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับในส่วนของเมนูบริการนะครับผมเข้ามาดูกันได้เลยนะครับมีให้เลือก rate และราคากันเลยทีเดียวนะครับส่วนขวามือนะผมจะเป็นรายละเอียดของ rate ราคาต่างๆนั้นๆนะครับผมนี่ครับเข้ามาดูกันได้เลย อ่าสำหรับใครนะผมที่หาแพลตฟอร์มต่างๆไม่เจอนะผมให้ไปเลื่อนตรงด้านบนสุดเลยนะครับอ่าตรงซ้ายมือนะผมเข้าไปที่หมวดหมู่นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok Instagram นะครับผม YouTube Telegram นะครับมีให้เลือกหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับ อ่า TikTok ของเราก็จะมีเพิ่มผู้ติดตามนะผมเพิ่มหัวใจนะผมเพิ่มยอดวิวนะครับเพิ่มบันทึกนะครับอ่าเพิ่มยอดแชร์นะผมเพิ่มอ่าถูกใจคอมเมนต์นะครับผมหรือว่าจะมีเพิ่มคนดู live stream สดก็มีนะผมในส่วนของเมนูบริการเข้ามาดูกันได้เลยนะครับ สำหรับใครนะผมที่อยากจะแนะนำเว็บไซต์ดีๆแบบนี้เพื่อนผมเข้าไปที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับ ทางเว็บไซต์เขาก็จะให้อัตราค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะผมเพียงแค่กด Copy ลิงก์ของเราแล้วก็กดส่งให้เพื่อนๆนะผมถือว่าเป็นการสร้างรายได้เสริมไปอีกช่องทางหนึ่งเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะผมเดี๋ยวเราไปดูหน้าคลิปวิดีโอ TikTok ของเราเลยนะผมว่ายอดไลค์หรือว่ายอดหัวใจของเรานั้นขึ้นหรือยังนะครับอ่าตอนนี้มี หนึ่งร้อยสามสิบสอง หัวใจนะผมผมขอกด refresh หนึ่งครั้งนะครับ อ่า นี่นะผมยอดไลค์หรือว่ายอดหัวใจของเราขึ้นมาเป็น สองร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วนะผมถือว่ารวดเร็วมากๆเลยนะผมใช้เวลาไม่ถึง ห้า นาทีเลยนะครับสำหรับออเดอร์ไหนนะผมที่ล่าช้านะผมกรุณารอสักครู่นะผมเพราะว่าระบบกำลัง run ตามคิวให้นะครับสุดท้ายแล้วนะผมสำหรับใครนะผมที่สนใจเว็บปั๊มไลค์เว็บปั๊มเพจหรือว่าปั๊มแพลตฟอร์มต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ SPESMM ไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ